สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำหมกหม้อปลานิลค่ะ ก็จะมีปลานิล มีต้นหอม มีใบแมงลัก มีผักชีลาว น้ำตาล ผงปรุงรส ซอสปรุงรส น้ำปลา น้ำปลาร้า ซอสหอยนางรม น้ำเปล่า พริกจินดาแห้ง พริกจินดาสด กระเทียม หอมแดง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเตรียมหั่นต้นหอมไว้ค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ หั่นเป็นท่อนยาวๆค่ะ พักไว้ค่ะ ก่อนทำอาหารล้างมือให้สะอาดค่ะ ค่ะ จากนั้นเป็นผักชีลาวค่ะ หั่นท่อนยาวๆเหมือนกันค่ะ พักไว้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเป็นใบแมงลักค่ะ ใบแมงลักให้เด็ดเอาค่ะ ค่ะ จากนั้นนำปลามาล้างค่ะ เกลือค่ะ ล้างจนกว่าน้ำจะใสนะคะ ล้างจนกว่าจะสะอาดแบบนี้นะคะ ล้างจนน้ำใสค่ะ จากนั้นให้นำเครื่องแกงมาปั่นค่ะ ใครจะนำไปโขลกก็ได้นะคะ หรือจะนำมาปั่นแบบนี้ก็ได้ค่ะ ปั่นไม่ต้องละเอียดมากนะ ส่วนใบมะกรูดไม่ต้องปั่นค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่พอปั่นได้ค่ะ นำไปปั่นค่ะ ค่ะ ก็จะละเอียดประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เราก็จะเทพริกแกงลงไปในตัวปลาเลยค่ะ ค่ะ น้ำเปล่าสักเล็กน้อยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะปรุงเครื่องเลยค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส น้ำปลา ผงปรุงรส น้ำตาล คลุกให้เข้ากันค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่ผักค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ผักชี ต้นหอม ใบแมงลักค่ะ ค่ะจากนั้นนำเทลงหม้อเลยค่ะ เทใส่ หม้อหรือกระทะเลยค่ะ เติมน้ำอีกสักเล็กน้อยค่ะ ค่ะจากนั้นฝาปิดค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ ค่ะเราหมกมา 15 นาทีนะคะ ค่ะจากนั้นเราก็จะมาดู นี่ก็สุกดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะชิมดูรสชาติค่ะ อร่อยมาก ได้รสชาติอย่างที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพอแค่นี้ค่ะ เสิร์ฟคู่กับข้าวสวยข้าวเหนียวนะคะ อร่อยมาก ตักเสิร์ฟค่ะ จะเป็นข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็ได้นะคะ น้ำขลุกขลิกค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะหมกหม้อปลานิลพร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ